หลายๆคนดีใจ comeback มา
ใช่เพราะว่าแฟนคลับอยากเห็นการแสดงอ้ำมาก
ค่ะ เราก็อยากเล่นมากเพราะว่าอ่านบทแล้วชอบจริงๆคือไม่สามารถพูดได้ไม่ต้องถามแล้วว่าบทยังไงแบบมันก็เราก็ให้พี่เท่งพูดดีกว่าแต่ของอ้ำมันรู้สึกว่าอ้ำชอบตอนแรกเราก็รู้สึกต่อต้านว่าเอ้ย เหมือนเดิมๆที่เราเคย อ่านไปอ่านมาเฮ้ยไม่ใช่แล้วทำให้อ้ำแบบหัวเราะและอ่านจบภายใน แป๊บเดียวจบเลยอะค่ะ
อืม
จริงๆเรากลัวเครียดไหมเวลา
เรียกว่าไม่คิดนานเลยใช่ไหมคะไม่ต้องคิดนานกับบท
ไม่คิดนานเลยแค่คิดหน้าแรกเองว่าเอาไงดี แต่หลังจากนั้นคือแบบ สนุกมาก
เอาเลย
อ่านแล้ว love เลย
เครียดไหมพออ่านแล้วมันขำแล้วพอในกองถ้าไม่ได้จริงๆมันจะต้องหลุดตลอดเวลา
เครียดค่ะเครียดว่าจะไม่ขำเท่าในที่อ่าน เครียดว่าเราจะทำไม่ได้
เออ
เออ
คิดว่าตัวเองมีความโบ๊ะบ๊ะแบบยังไงบ้างคะ
จริงๆอ้ำไม่เหมือนในเรื่องนี้หรอก
เออ
พูดไม่ได้อย่าถามเลย <laughs> เปลี่ยนเรื่องเลย
เดี๋ยวหลุดเหรอเดี๋ยวหลุด
ค่ะ
เดี๋ยวหลุดเล่าเดี๋ยวเขา
แต่ว่าตัวจริงอ้ำคือคนตลกอยู่แล้ว
ใช่ๆตัวจริงอ้ำเป็นคนที่แบบว่าชอบหัวเราะชอบเรื่องเฮฮาตลอดเวลาแต่อันเนี้ยมันแบบ มันตลกไปทุกอย่างเลยอ่ะมันก็แบบว่า
มันจะเห็นแบบที่ไม่เคย
ตลกแบบตลกแบบดูดีอ่ะ
มันจะไม่เคยเห็นพี่อ้ำในบทบาทแบบ
โบ๊ะบ๊ะ
อ้ำพูดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะรอดู
ก็ต้องไปดูถามไป
นี่คือกลัวโป๊ะ
ใช่ๆกลัวหลุดก่อนที่พี่เขาจะพูดไงไว้รอพี่เขาพูดก่อนแล้วค่อยถามใหม่
อ๋อ
ความคิดถึงงานแสดงเป็นยังไง
คือตอนแรกปีแรกเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องแรกตอนนั้นจบเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะ
จากศัตรูสู่หัวใจ
อ่า
เออ
ก็อยากถ่ายเลยก็แบบลบเราว่าอยากถ่ายอยากถ่ายเลยแต่เพิ่นว่าเจอโควิด
ค่ะ
มันก็เริ่มขี้เกียจแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำงานแล้วนะ เพราะละครเรามีแต่ก็ยังรอให้เขาพูดเองแล้วกันอะไรเงี้ยขอมาถ่ายหนังก่อนเพื่อให้เราปรับเวลา
อา
เพราะจากอ้ำนอนได้เป็นเวลานะคะก็ขอปรับเวลาจากหนังก่อน
ก่อนหน้านี้ที่ฟิตหุ่นเอว22นี้เพราะว่าจะมาทำงานไหมคะหรือว่า แบบจะลุย
ใช่จะไปถ่ายละคร แต่ไม่ได้ต้องเพิ่มแล้วเพราะว่าเรื่องนี้
เอา
การแต่งตัวอาจจะต้องให้มีเนื้อมีหนังนิดนึงไม่ใช่ว่าผิวนะเรียบร้อยแต่หมายถึงว่าโอ๊ยไม่พูดหรอก <laughs> ไปเปลี่ยนเรื่องพอค่ะเปลี่ยนเรื่อง
แต่เอว 23
ถามเรื่องเอล 23
ไม่ได้
นี่อ้วนขึ้นมาแล้วขึ้นมานิดเดียวไม่ได้อ้วนขึ้นค่ะ
ตอนนั้นคือยังไงคะมันวางแผนวางเป้าไว้ยังไงอะตอนนั้น
คือมันออกมา3 เดือนค่ะไม่ได้เพิ่งออก3 เดือนออกตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ละครล่ะคะละครหลายคนแบบอยากรู้อยากดู
ได้ดูไม่ได้เล่นตัวนะอย่าหาว่าทำไมไม่พูดสักทีอะไรเงี้ยมันยังไม่ถึงเวลาเพราะว่ามันเจอโควิดเขาก็อยากเปิดทีเดียวให้แบบ
มีเนี่ยเนาะ
อา
รอมันซาซาไม่นานหรอกค่ะ
เดี๋ยว
เพราะเรื่องนี้ก็ถ่ายแค่เดือนเดียวมันก็จบแล้ว
เรื่องเดียวของละครนี่มันหรือว่า
ใช่ค่ะ
อะไรเขาบอกตอนที่ผอมคนบอกว่าจับที่ไหปลาร้าบอกว่าไหปลาร้ายังสวยเลยเรารู้สึกเขินไหม
ผอมแล้วอยากผอมช่วงล่างแล้วไม่อยากผอมเพราะเวลาผอมมันชอบออกช่วงบนค่ะหน้าจะตอบหน้าหล่นตอบไปเลยแล้วก็ตรงเนี้ยผอม
ตอนนี้คือเข้าโปรแกรมคิดน้ำหนักยังไงบ้างเพิ่ม
ตอนนี้เหรอคะ ออกกำลังกายเหมือนเดิมแค่เพิ่มโปรตีนเพราะว่าหน้าหล่น หน้าจะตอบแล้วก็ไหปลาร้าขึ้น
คือรู้สึกว่ามันผอมไป
ผอมดีแต่คือมันจะโทรมค่ะ
ให้มัน ให้มัน firm หน่อย
ค่ะ
อ่ะทำถึงล่าสุดเลย
หลายคนขอเคล็ดลับยังไงไหมคะพี่
โอ้ยทุกอย่างเลย ก็ออกกำลังกายนี่3 เดือนนะเพราะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาถ้าเห็นใน story อ้ำจะเห็นว่าอ้ำกินเยอะมากอ้ำจะคือชื่ออ้ำคือการกินอยู่แล้วกินมาตั้งแต่เด็ก กินของหวานเนี่ยเยอะมากข้าวกินน้อย มันก็เป็นปัญหาเราอ้วน ร้อนมากเลย
อ่ะถามถึงล่าสุด
แต่เราไม่มีภาพออกกำลังกายลงในไอจีเลยนะครับ
ก็มันไม่ได้ออกบ่อยแต่ก็มี
มีอยู่
อ๋อ
ทำไมตีไม่ดูหรอไม่ติดตาม
ไม่ก็เห็นแต่เออ
โอ้
ลงชุดอยู่บ้าน
ชุดออกกำลังกายแล้วแหละออกเสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปต่อ
อ่ะถามถึงล่าสุดเลยค่ะภาพ
ไปงานวันเกิดแม่พี่โพ
วันเกิดแม่พบ
อ๋อค่ะ
ค่ะหลายคนแซวแบบไปกับน้องแต้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะคือว่า เนาะเขินจะถามว่าถือว่าที่สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ว่าที่สะใภ้น้อง
ไม่จริงๆเราเคยเจอกันอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ได้ลงรูปคนจะนึกว่าเราโอ๊ยทำไมถึงไม่ได้มาเจอกันก็เจอกันค่ะแต่
อ่า เออ
บางทีก็ไม่ได้ลงรูปค่ะ
หลายคนก็แบบว่าสะใภ้พร้อมหน้าพร้อมตาอะไรอย่างเงี้ยว่าที่สะใภ้พร้อมหน้าพร้อมตา
เพื่อนลูกชายก่อนได้ไหมคะ <laughs> แล้วอ่านแล้วสะดุ้งตลก
เพื่อนลูกชาย
เห็นไหมคะ
เออ
<laughs>
ว่าคนแซว
ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
รู้สึกไงบ้างสะดุ้ง
สะดุ้งเลย
เออ
แล้วคุณพกเขาสะดุ้งด้วยไหมครับ
ไม่ได้ถามค่ะ
เออ
แล้วสรุปว่าแว่นห่างไหมคะหาแว่นน่ะ
ห่างค่ะหน้าเขากับหน้าคนละไซส์ค่ะ
อืม
แล้วถ้าถามว่าแบบมีแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเคยเจอกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะ
เจอใครคะ
แม่
เจอบ่อยค่ะ <chuckles> ค่ะ
อืมอ่ะก่อนหน้านี้คือเขาเคยบอกว่าแบบห่างกันไม่ค่อยได้เจอกัน
ก็ถ้าไม่มีอะไรนี่ก็ไม่ได้เจอกันนะคะ
โควิด
นานๆกินข้าวที
เออ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวคนก็จะถามว่าห่างกันเป็น
เออ
ก็
คือแค่ห่างไม่ได้เจอแต่
จริงๆ2 ปี 3 ปีแล้วช่วงแรกๆก็อาจจะเจอกันก่อนที่โควิดก็จะเจอกันอาทิตย์ละ3-4
ค่ะ
วันตอนนี้ก็พอโควิดก็10
อ่า
วันเจอทีนึง
อ่า
บางทีก็เดือน 2 อาทิตย์เดือนนึงอย่างเงี้ยค่ะ
พอเขากักตัวเสร็จก็ไปกินนี่กันเลยเลี้ยงแก๊งเกม
สมมุติว่าเขาไปเจอใครเราไปเจอใครอย่างเงี้ยเราก็ต่างคนต่างกักตัวแล้วก็ไม่เจอแล้วก็บวกไปอีกออกไปเจออีกอยู่บ้านกันแล้วอะไร
เออ
คือต่างคนต่างระวังอะไร
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
เออพอมีภาพออกมาหลายคนบอกว่าอ้าวไปเถอะ ไปใช้ชีวิตแฮปยัง happy ดียังไม่ได้อะไร
อ๋อค่ะ <laughs>
อ่า
ค่ะ
แต่คนก็แซวว่าแบบทั้งพี่อ้ำทั้งแต้วก็ช่วยกัน
อ่ะ
support ดีเหมือนน้องทำชุดแบรนด์ชุดว่ายน้ำพี่อ้ำก็ช่วย support
อ๋อใช่น้องน่ารักค่ะแล้วชุดน้องก็น่ารักด้วยค่ะ
ได้คุยกันบ่อยไหมคะ
ไม่ได้คุยกันบ่อยก็ทักกันในไอจีอย่างเงี้ยค่ะ
เจอกันบ้าง
รอแป๊บนะคะ ใกล้แล้ว
เจอกันบ้าง
เจอกันค่ะได้เจอกันบ้างค่ะ
มาไปเริ่มเร็ว
อ่ะค่ะขายรถเอาฝากเรื่องขายรถอะค่ะ
ค่ะ
มีข่าว
อะไรคะ
ขายรถ
เออมีข่าวหรือว่าเห็นว่าขายรถ
ยังค่ะ ตีราคาก่อนเขาบอกตอนนี้ได้ราคาดีของทุกอย่างแพงหมดก็อยากจะขายของทุกอย่างอยู่นะคะ
<laughs> อะไรคนก็แบบว่าเห็นบอกว่าหลายคนแย่งกันอยากได้รถเรา
หลายคนแย่งกันเลยทำให้ราคาสูง
ก็ยังไม่ได้ขายเลยค่ะตอนนี้กลัวคนจะไม่เอาเหมือนกันยังไม่ขายค่ะตีราคาอยู่ยังไม่ได้ราคามาค่ะ
เออ
ตอนนี้ราคาเริ่มสูงแล้วจะเปิดจะขายแล้วค่ะ
ขายค่ะถ้าสูง แล้วสมมติว่าขายตอนนี้ทุกอย่างงงมากว่าทุกอย่างนาฬิกากระเป๋าแพงขึ้นหมดเลย
อา
ก็เลยอะไรขายได้อยากจะขายแต่ก็ยังไม่ได้ขายสักชิ้นเลยนะคะ
มีแผนอะไรบ้างคะที่พี่อ้ำเรียก
อืม
พันอะไรนะ
มีแผนว่าจะขายอะไร
ไม่แค่ดูกลับมาดูเพราะว่าจริงๆแล้วเก็บไม่เคยใช้เลยเพราะโควิดไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าแต่ก็เสียดายคิดถึงด้วยค่ะ
แต่ปกติพี่อ้ำจะคนให้นะครับ
ให้เลยนะ
ให้คนให้แทน
ให้ ให้ของเสื้อผ้าก็ให้รถ
อ๋อไม่
ไม่ให้แล้ว
อ้าว ไม่คิดเลยเหรอครับ
ค่ะอันนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึก <laughs> โอเคเนาะ
เออ
ครับ
โอเคนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ